คนก็อยากรู้เนาะว่าหนูหึงจนงานพังจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหนูหนูมองว่าหนูไม่ได้หึงแบบแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นความไม่สบายใจด้วยเพราะว่าตอนนั้นคือ ประเด็นที่ว่าเออทำไม เพราะมีปัญหาเรื่องนี้หรอทำไมได้ออกมาอย่างเงี้ยทุกคนคือ มันมันไม่ใช่เรื่องนี้จริงๆ
จากกรณีดราม่าปมแตกหักของเอ๋มิราที่ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เคยร่วมงานกับทนายเก่งล่าสุดเนี่ยเอ๋มิราออกมาพูดแล้วผ่านไลฟ์สดของตัวเองพร้อมกับเปิดตัวแบรนด์ใหม่ หลังจากเอ๋มิรายุติการเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกับทนายเก่งแล้วเนี่ยแถมซ้ำยังมีปมเรื่องของการโพสต์แชร์กันตอนนี้เอ๋มิราเองเนี่ยก็ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะงานนี้ร่วมงานกับไฮโซเมวาสนานักธุรกิจสาวคนดังอีกด้วยซึ่งเอเนี่ยก็ได้โพสต์ขอบคุณคุณเมที่ทำให้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วในวันนี้พร้อมทั้งขอบคุณโอกาสที่ได้รับมาที่จะได้กลับมาเป็นแม่ค้าอีกครั้งและขอบคุณแฟนคลับและเพจต่างๆที่ส่งกำลังใจให้ขอบคุณจากหัวใจอีกทั้งยังแชร์คลิปบทสัมภาษณ์ของคุณเมวาสนาพร้อมแคปชั่นที่ว่าเกินฝันหนูมากที่มาเจอพี่เม
แล้วเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็พันล้านมา จากขวดละแปดบาทเนาะ
ซึ่งหลังจากประกาศร่วมงานกันไปก็ได้มีการไลฟ์สดขายสินค้าของแบรนด์ตัวเองผ่านช่องทางไลฟ์ TikTok ซึ่งก็ได้มีแฟนหนุ่มอย่างวายอยู่ด้วยและได้มีการพูดถึงปมการหึงหวงวายจนเสียงานในกรณีจับจิ้นกับอ้ำซึ่งงานนี้เอก็ได้ตอบแล้วว่าไม่ได้หึงหวงเป็นเพียงแต่ความไม่สบายใจมากกว่าซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้มองว่ามันจะเกิดอะไรเกินเลยแค่มองว่ามันไม่เหมาะสมเท่านั้น
ไหมอะไรเงี้ยทุกคนค่ะบางทีคนก็อยากรู้เนาะว่าหนูหึงจนงานพังจริงไหมอะไรเงี้ยทุกคนหนูหนูมองว่าหนูไม่ได้หึงแบบแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นความไม่สบายใจด้วยเพราะว่าตอนนั้นคือหนูงอนกับพี่วายอยู่แล้วเราก็แยกกันทำงานก็คือวันนั้นอ่าอ้ายอยู่กรุงเทพก็คือไปด้วยกันนั่นแหละทุกคนค่ะแต่พองอนกันปุ๊บหนูก็เลยบอกว่างั้นอ้ายอยู่นี่ก่อนนะก็คือหนูกับพี่วายเป็นคนที่เวลางอนกันจะไม่พูดก็คือแบบต่างคนต่างเงียบก็เลยจะรู้นิสัยกันว่าอ่าถ้าห่างกันปุ๊บคิดถึงกันก็จะมาหากันแล้วหนูก็อ้ายก็อยู่กรุงเทพหนูก็เลยกลับไปขอนแก่นก็คือไม่คุยกันอยู่สามวันนะทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่ต่างคนต่างไม่พูดกันอยู่แล้วแต่ก็จะพูดแบบพูดนิดหน่อยเพราะว่ายิ่งพูดกันเยอะมันก็จะยิ่งทะเลาะกันอะไรแบบนี้เนาะ
นะครับก็พยายามที่จะ
แล้วทีเนี้ยพอ คลิปอะทุกคนขาที่ว่าเออเห็นอ้ายไปถ่ายคอนเทนต์อ่า
เออไอก็
เดี๋ยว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 หนูก่อนเนาะ
อ่ะเห็น มีความบอกเอาเลย
เนาะเออ
อืมเดี๋ยวหนูจะถามอ้ายแล้ว
โอ้เชิญเลยค่ะ
ตาถามต่อหน้าทุก
จะทำได้
กดตะกร้ากดตะกร้าลิฟเอก่อนค่ะ
คนนี่แหละ <laughs> อย่าลืมกดตะกร้ารีบนะ
เหมือนแบรนด์ตัวเองเลยนะไม่ใช่นะไม่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับ
ก็บอกว่าหนูเห็นคลิปนานหรือยังนะคะทุกคนค่ะหนูก็เห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยเพราะว่าตอนนั้นหนูงอนกับพี่วายอยู่แล้วอยู่ดีๆหนูก็มาเห็นคลิปหนูไม่ได้มองว่าเฮ้ยพี่วายมันจะเกินเลยอะไรไหมหนูไม่ได้คิดแบบนั้นทุกคนค่ะหนูแค่คิดว่าเออ ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างทำไมแบบเออไม่บอกหนูหน่อยเพราะว่านี่ก็แฟนหนูเนาะทุกคนแฟนเราเนาะ เอ่อจะไป หนูหนูไม่คิดว่าเขาจะไปจับจิ้นกันหรอกแต่ว่าทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็บอกว่าเออมันไม่เหมาะสมอ่าเขาจะจับจิ้นกันนั่นนี่คือหนูมองว่าที่ที่มันมันเป็นประเด็นเนี่ย มันเป็นเพราะว่า เอ่อคลิปนั้นน่ะมันสื่อออกมาให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นแบบนั้น มันไม่เหมาะสมมันก็ไม่เหมาะสมจริงๆไม่ถ้ามันถ้าถ้าพี่วายไม่ใช่แฟนหนูแล้วหนูเป็นคนเห็นเหมือนทุกคนเป็น เอฟ ซี เห็นอย่างเงี้ยหนูก็มองว่าไม่เหมาะสมเหมือนกัน แล้วคลิปอ่ะมันมันมันสื่อออกไปว่าแบบเออทำไมใส่เพลงหวานกันจังแล้วทุกคนมาเม้นแบบนั้น ถ้าให้หนูมองนะว่าอืมแล้วจะสื่อออกมาแบบนั้นแล้วพอคนไป พอคนไปเม้นว่าไม่เหมาะสมไม่ควรทำแบบนี้นะก็ต้องก็ต้อง ไปหนูว่าไงเดี๋ยวก็ต้องเก็บไปคิดแล้วแหละว่าออกมาแล้วแล้วก็ควรที่จะเป็นแฟนกับพี่วายแต่ว่าพอคลิปออกพี่วายก็รีบโทรหาหนูเลยว่า เออ เอ๋มารับพี่หน่อยไม่ทำไมไม่ทำงานหนูก็บอกงี้ทำไมไม่ทำงานไอ้ก็บอกเออมารับไอ้หน่อย ก็ก็ได้ไปรับ <laughs> หนูก็ได้ไปรับ
และในไลฟ์นั้นเองเนี่ย เอ๋มิราก็ได้ตอบประเด็นดราม่าที่ประกาศยุติการเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เคยทำร่วมกับทนายเก่งและได้ตัดสินใจเดินออกมาด้วยคำพูดที่ว่า
ประเด็นที่ว่าเออทำไม พอมีปัญหาเรื่องนี้หรอทำไมได้ออกมาอย่างเงี้ยทุกคนคือ มันมันไม่ใช่เรื่องนี้จริงๆจริงๆมันมีปัญหา ก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่หนูแบบอ่าไม่โอเคเรื่องการทำงานนี่แหละทุกคนแล้วทีเนี้ยหนูก็เลย อ่าถามกันกับกับผู้ใหญ่นั่นแหละทุกคนค่ะว่าเออ หนูได้เปอร์เซ็นต์ยังไงหรือว่าอะไรยังไงพอเพื่อนชี้แจงออกมาแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ โอเคหนูรู้แล้วว่าอ่าหนูไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์หรออืม
เอ่อตอนนี้ไงเป็นแล้ว ตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นประโยคที่ไม่ได้ยาวอะไรแต่เคลียร์ทุกคำถามได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ก็ต้องรอดูกันต่อว่าจะมีการเคลื่อนไหวใดของทางฝั่งทนายเก่งหรือไม่หรือเอ๋มิราเองเนี่ยจะออกมาพูดเคลียร์ประเด็นนี้อีกครั้งหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ